สวัสดีทุกท่าน วันนี้ Abiz Technology มาออกบูธที่งาน Automation Expo สองพันยี่สิบสาม ณ สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี เรามาทำความรู้จักกับเดี่ยวโซลูชันที่เรานำมานำเสนอกันในวันนี้ โซลูชันที่ หนึ่ง Gocator โดยเราจะนำ Gocator สองสามสี่ศูนย์ มาใช้สแกน โดยหลักการทำงานจะเป็นเซ็นเซอร์แบบ Triangulation ซึ่งจะยิงเซ็นเซอร์ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม เซ็นเซอร์จะตกกระทบที่ชิ้นงาน และสะท้อนไปหากล้อง แล้วเราก็จะได้ค่าการสแกนดังหน้าโปรแกรมนั่นเอง หลังจากที่ได้ภาพเราจะมาทำเครื่องมือกันนะคะ เราจะวัดขนาดเพื่อเปรียบเทียบชิ้นงาน ว่าชิ้นไหนเล็ก ชิ้นไหนใหญ่ ชิ้นไหนสูง หรือต่ำกว่ากัน เราจะมีเครื่องมือดังนี้ Surface Angular Edge และ Surface Position สังเกตไหมคะว่า เมื่อเซ็นเซอร์สแกนผ่านชิ้นงานชิ้นใหญ่ จะส่งค่า Output ที่วัดได้มาที่ Tower Light โดยถ้าชิ้นงานที่ใหญ่เราจะให้ขึ้นไฟสีเขียว และถ้าชิ้นงานเล็ก เราจะให้ขึ้นไฟสีแดงนั่นเอง นอกจากนี้ Output ที่ Tower Light จะมี สอง จุดตามโปรแกรม จะแบ่งออกเป็นดิจิตอลหนึ่งและดิจิตอลสอง โดยจะส่งสัญญาณไปยัง Tower Light นั่นเองค่ะ